สวัสดีครับวันนี้เราจะมา สอนวิธีดูเพศอ้นครับตั้งแต่ลูกอ้นยังไม่ลืมตานะครับ มาดูครับนี่ จะสอนดูตั้งแต่เล็กจนถึงใหญ่เลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่ยังไม่ลืมตาเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ตัวตัวเมียนะครับ ตัวเมียมันจะมีรูตรงนี้หนึ่งรูนะครับ รูตรงนี้หนึ่งรูนะครับ แล้วก็รูตรงนี้หนึ่งรูนะครับ แล้วมันก็จะมีนมขึ้นมาเป็นทิวแถวเลยนะครับนี่ครับ นี่ เห็นไหมครับเห็นรูตรงนี้หนึ่งรูนะครับ อันนี้รูขี้นะครับ อันนี้รูจิ๋มมันนะครับ อันนี้รูเยี่ยวมันนะครับข้างบนนี้ นี่ครับ ดูอีกทีนะครับมันจะมีนมอย่างนี้ครับตัวเมียครับ เดี๋ยวจะให้มาดูตัวผู้นะครับ นี่ตัวผู้นะครับ ตัวผู้จะมีรูตรงนี้ กับรูตรงนี้นะครับมันจะไม่มีรูตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยครับมันจะมีไข่นะครับ นมมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ นี่ เดี๋ยวจะพามาดูรุ่น ที่หย่านมประมาณห้าสิบวันแล้วครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็ดูง่ายขึ้นมาหน่อยครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้จะเป็นรูขี้มันนะครับนี่รูเยี่ยวอันนี้รู อันนี้รูรู รูจิ๋มมันนะครับนี่รูเยี่ยวนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ มันจะมีนมขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวดูตัวผู้นะครับ นี่ครับตัวผู้ เห็นไหมครับมันจะมีรูขี้นะครับกับรูเยี่ยวนะครับตรงนี้มันจะเป็นกระโปงนะครับ รูบุ่มตรงนี้ไม่ใช่นะครับเราให้แหกดูอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นมมันก็จะไม่ขึ้นนะครับนี่ครับ นี่รุ่นหย่านมนะครับ ห้าสิบวัน เดี๋ยวจะพาไปดูรุ่น สามเดือน มันไม่มีตัวผู้ เดือนนะครับนี่ นี่ นี่จะดูชัดขึ้นมาหน่อยนะครับนี่ตัวเมียนะครับนี่ เห็นรูชัดเจนเลยนะครับสามรูครับนี่ขี้นี่รูจิ๋มมันนี่รูเยี่ยวนะครับนมก็จะขึ้นเป็นแถวเลยนะครับนี่ อันนี้ตัวผู้ครับ นี่ สามเดือนแล้วก็จะเห็นไข่ชัดเลยครับนี่ นี่นะครับ แล้วก็จะพามาดูรุ่นใหญ่ครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูรุ่นห้าเดือนครับ นี่นะครับห้าเดือน นี่ครับตัวผู้ครับ เห็นชัดเลยนะครับ ว่ามีไข่แล้วห้าเดือนยิ่งชัดใหญ่ครับ นี่ตัวเมียนะครับ นี่ ตัวเมียนะครับนี่ รูก็จะชัดนมก็จะชัดนะครับนี่ อ๋อ อ๋อ เราก็จะไปดูรุ่นใหญ่เลยครับ นี่รุ่นใหญ่เลยครับ นี่รุ่นพ่อพันธุ์ครับ นี่ครับ เห็นไข่ครับนี่ ไข่ย้อยตรงเต็งตรงเต็งเลยครับ อันเดี๋ยวให้ดูตัวเมียนะครับ ตัวเมียอยู่ทางนี้เลยครับ นี่ครับนี่ตัวเมีย นี่รุ่นแม่พันธุ์ครับ นมก็จะเห็นชัดเลยครับนี่ครับ นี่รูรูเจี้ยวครับ นี่รูจิ๋มมันครับนี่รูขี้ครับนี่ครับ
ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป